วันนี้จะพามาดู one day trip ของพวกเรากันนะคะ ดูจากสภาพภายในรถแล้วก็อัดแน่นไปเลยค่ะ เตรียมของกันไปฉ่ำๆ มีลูกเราขนบ้านไปทั้งบ้านเลยค่ะ วันนี้นะเราจะไปกันที่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้ไปจอดตรงไหนของเขื่อนอุบลรัตน์ นี่เราก็มาทางนี้ นี่ถึงแล้วเขื่อน บรรยากาศดีมาก เมื่อวานฝนตกทั้งวัน วันนี้โชคดีแดดออก ไม่ร้อนมาก บรรยากาศดีมากๆ นี่ตรงนี้นะคะ หลังไฟป่า ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าก็เรียกว่าไฟป่าน้ำพองอะ่ะ ก็ลงมาด้านหลังไฟป่าอย่างเงี้ย วิวดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าน้ำไม่ท่วมขึ้นมานะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเนินอะเป็นเนิน เป็นพื้นที่ราบๆอะ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแอ่ง ตรงที่เรามาจอดรถตรงเนี้ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบแอ่งน้ำอะไรประมาณเนี้ย นะพ่อบ้านก็กางฟลายชีทแหละ กางไว้รอเลยจ้ะ เราปักหลักตั้งแคมป์กันตรงนี้ ดูสิของที่เราขนมา คือแบบย้ายบ้านอะคือมีลูกเหมือนแบบไปเที่ยววันเดียว one day trip แต่เหมือนมันย้ายบ้านทั้งบ้าน ต้องหอบมาให้หมด มีลูกเล็กเท่ากับย้ายบ้านค่ะ เวลาเที่ยว กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ ก็คาดว่าตกปลา ก็ตกปลาแหละ มาตกปลา คิดว่ามาตกปลากัน แล้วก็อีกอันหนึ่งกิจกรรมเสริมของแม่คือ แม่อยากเก็บหอย เพราะว่าตรงนี้มีคนมาเก็บหอยเยอะมาก เป็นแบบพวกหอยกาบหอยทรายอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไปผัดแบบผัดน้ำมันหอย เป็นผัดเผ็ดอะอร่อยมาก หอยแบบเนี้ย ช่วงนี้เขาก็เก็บกันเนี่ย ถ้าสังเกตนะ ด้านหลังอะจะมีคุณยายงมหอยอยู่หลัง <laughs> ด้านหลัง วิวด้านหลังเขากำลังงมหอยกัน ไม่รู้ว่าเขาได้กันไหมอ่ะ ก็จะลองดูนะ ว่าเราจะงมหอยได้ไหม ตอนนี้คุณพ่อก็เริ่ม จะประกอบเบ็ดเพื่อตกปลาแล้ว เนี่ยดูดิวิวมันดีมากอะ แบบเป็นหลังภูเขาแล้วตรงนี้ก็ มันเป็นน้ำเขื่อนนะ มันจะเป็นแบบคลองเล็กๆเข้ามาตรงแอ่งตรงเนี้ย แล้วก็เป็นเราก็จะหันหลังให้แดด รถเราก็จะเย็น นี่ขนาดประมาณบ่ายสองแล้วนะ ตอนเนี้ย เวลาที่ตั้งอะ บ่ายสองแล้ว ก็ยังแบบอากาศดีอะ อากาศดีมาก ไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย ลมเย็นๆ ชิลๆ สบายๆ คุณพ่อเขาก็ทำเป็นโต๊ะพับ DIY ตัวนี้คุณพ่อเขาทำเองนะ ถังน้ำเราก็เตรียมมาแบบ2ถังจุกๆเลยจ้ะ ไม่แน่ใจว่ากี่ลิตร น่าจะถังละ20 คุณพ่อเตรียมมา ดูดิ ฟีลเหมือนรถโดเรมอนไหม มีทุกอย่างเลยนะ เชื่อไหม ข้างในอ่ะ ห้องน้ำเคลื่อนที่ ชักโครกเคลื่อนที่ เครื่องปั่นไฟ ครัวเล็กก็มีนะ ที่เราเตรียมมาวันนี้ มีทุกอย่างมากๆ พร้อมมากๆ แต่ว่า วันนี้จะไม่ได้กางเต็นท์ห้องน้ำให้ดู เพราะว่าลมมันแรงมาก คือถ้ากางอ่ะ คิดว่าสมอเอาไม่อยู่ คิดว่าเต็นท์น่าจะปลิว เต็นท์ห้องน้ำน่าจะปลิว แต่ว่าก็เตรียมมาเผื่อฉุกเฉินอะไรเงี้ย นี่วันนี้ทำการประมงกันตรงนี้นะคะ รอดูว่าเราจะทำบาปขึ้นไหม <laughs> วันนี้เป็นวันพระ แต่พ่อบอกว่า วันพระ เป็นอะไรที่ตกปลาแล้วหมานมาก พ่อบอกแบบนี้ แต่เรารอดูว่าเราจะทำบาปกันขึ้นไหม คนดีๆแบบเรา <laughs> หน้าที่แม่ตอนนี้นะคะ ก็จะเตรียมกับข้าวค่ะ กับข้าวที่เราทำมาจากบ้าน ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็จะมีข้าวเหนียว ทอดปลา ทอดไก่ ไก่ย่าง อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ กินง่ายๆ ทานง่ายๆ นี่ที่นอนที่เราเตรียมไว้ให้เด็กๆ พับเบาะลงไปแล้วแบบนอนได้กว้างมาก เดี๋ยวสักหน่อยพ่อเขาก็จะเอาแอร์เคลื่อนที่เข้ามาเปิดให้ข้างใน จริงๆ ตอนนี้ก็เย็นอะ ลมเย็นเย็นสบาย เด็ก2คนก็คืออยู่กันแบบสบายๆเลย นั่งดูพ่อตกปลาชิลๆไป นี่พ่อเขาก็วุ่นอยู่กับสมอ ฟลายชีทมาก เพราะว่าลมมันแรงอะ มันยึดไม่อยู่ ต้องแบบเที่ยวผูกเที่ยวตั้ง นี่ไง ครบเสร็จแล้วจ้ะ นี่เครื่องปั่นไฟ หอบมาด้วยเลยจ้ะ เครื่องปั่นไฟเอ่ย ไว้เปิดแอร์ แอร์เคลื่อนที่เอ่ย มาแคมปิ้งยังไงให้เหมือนอยู่บ้าน เราทำรถแคมปิ้งให้เหมือนเป็นรถบ้าน แต่จริงๆเราก็ทำรถบ้านกันนะ บ้านเราทำรถบ้านขายนะคะ ติดตามเราได้ Diy by Andy เลยนะ เราทำเป็น camper truck ขาย ขายของก่อน ตอนนี้ตกปลา ปลาก็ยังไม่กินนะ เหมือนเราจะทำบาปกันไม่ขึ้นเลยอะ ช่วงนี้ก็ แม่ก็จะมาทำกับข้าว ให้ตัวเล็กนะคะ กับข้าวตัวเล็กวันนี้คือ รีบ แบบรีบมาก แวะเซเว่น ซื้อเป็นเหมือนซีรีแลกผสมน้ำให้ลูก เพราะว่าแม่ลืมเตรียมกับข้าวเด็กมาค่ะ กับข้าวเด็กเล็กแม่ลืมทำ เพราะแม่รีบมาก แม่ต้องเตรียมของเพื่อที่มาแคมป์วันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกกินแบบ ซีรีแลกไปก่อนนะคะ จริงๆก็ มันนานๆทีมันฉุกเฉินก็จะต้องแบบนี้แหละ ตรงนี้เป็นครัวเล็กที่คุณพ่อเขาเตรียมมาให้ ครัวเล็กของเรานะคะ สะดวกมาก แค่เอาเตาแก๊สอะเตาแก๊สปิกนิกมาวาง แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นช่องใส่เครื่องปรุง ใส่ของ ใส่ถ้วย ใส่จาน ใส่หม้อ ใส่ได้ทุกอย่าง ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ทางช่องเลยนะคะ นี่โต๊ะเราก็รับทำนะ อุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆอะ จริงๆอะที่บ้านเราทำหมดเลย สนใจสั่งทำได้ เพราะว่าพวกเราทำเป็นแบบงาน DIY ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คือสั่งทำได้เลย นี่เด็กๆสนุกสนานมาก ลูกสาวคนโตนี่เก็บหอยชอบมากเลย เป็นกิจกรรมวันหยุดที่ ให้ลูกห่างจากจอเนาะ เพราะบางทีเด็กสมัยนี้เขาก็จะอยู่กับจอมากไป บางทีเราก็ต้องพาลูกออกมา รับธรรมชาติ ให้เขาได้เรียนรู้กับธรรมชาติ อยู่บ้านน่ะก็จะเลี้ยงลูกในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่ วันนี้เขาได้ออกมาได้ทำกิจกรรมข้างนอก ก็จะเป็นเหมือนการได้รีแลกซ์ของเขาไปในตัว แล้วก็ไม่ให้ลูกติดจอมากเกินไป กิจกรรมหลักๆของเราวันนี้ต้องการแค่ให้ลูกได้ผ่อนคลายก่อนเปิดเทอมเลยค่ะ ดูสิวิวบรรยากาศดีมาก ตอนเย็นๆก็จะมีน้องวัวเนาะ เขาเอาน้องวัวมาเลี้ยงเต็มเลย บรรยากาศช่วงนี้ก็เริ่มจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4 โมงกว่าๆ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ น้ำก็จะเริ่มนิ่ง และเชื่อไหม หลังจากเนี้ยที่แม่ไปงมหอยอ่ะ ลงไปประมาณ 10 นาที ก็ได้มาแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ปล่อยให้คุณพ่อเขาจอยกับคุณลูกไป ส่วนพี่สาวก็ไปเก็บหอยกับแม่ ได้มาไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่จะปล่อย เพราะว่ามันจะมีหอยแค่มีแต่หอยตัวเล็กๆ คนน่าจะเก็บกันไปเยอะแล้วอะดูฝั่งตรงข้ามเขาก็มาลงเก็บนะ เราเชื่อไหมว่าเหตุการณ์ต่อจากเนี้ย ที่ไม่ได้ถ่ายไว้เลยอะเพราะว่าฝนลม ลมฝนมันเริ่มมา พอลมฝนมันเริ่มมาเราก็ทยอยเก็บของขึ้นรถไปและนี่ค่ะ ภาพ รีบกลับอย่างไวมืดไวมากเลยจ้า เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะไปที่ไหนฝากติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ